เลี้ยงอยู่นี่เป็นสายพันธุ์อิหยังครับแม่
สายพันธุ์อิหยังล่ะพันธุ์หม้อพันธุ์หยังที่เพิ่นเลี้ยง <laughs> จ้าแมงดาบ้านๆนี่ล่ะ
อ๋อก็คือ แมงดาบ้านๆเฮาเนี่ยเนาะ ถ้าไข่จังซี่สมมุติเฮาซื้อไปจังซี่แม่
นี่ๆๆจั่งสิบ่ไข่นี่
สมมุติ6เดือนหรือว่า7เดือนจังซี่เฮาซื้อไปอีกจักเดือนมันสิวางไข่
เดือนสองเดือน
ไข่ตัวหนึ่งนี่สิออกได้ประมาณจักตัวแม่นี่
โอ้มันก็คือหอยเชอรี่นี่ล่ะมันก็เป็นร้อยๆร้อยๆ
อ๋อจังโตจังซี่หรือว่าจังที่แม่เก็บนี่เนาะ
<laughs>
ประมาณจักเดือนหรือว่าจักปีหรืออายุประมาณเท่าใดนี่
ประมาณสัก6เดือนเข้า7เดือนพู้นล่ะค่ะ
6
7เดือน8เดือนพู้นล่ะ
ก็สิเป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์จังซี่บ่ครับ
แม่น คัน 5-6เดือนก็สิบ่ได้แก่คัก
อ๋อ ครับ ครับครับจังซี่ก็เก็บได้เลย
แม่น
เก็บขึ้นมา
กินได้เลยนั่นเห็นมีไข่แล้วนั่น
อ๋อเอามีไข่พร้อม
ท้
เบิ่งจั่งใดคะนี่แม่เอาจับเบิ่งดู
องเขียวๆเลย นี่ ท้องออกเขียวๆเล็กน้อยแล้ว
บ่เบิ่งจั่งใด อ๋อ
นี่อยากมีไข่อ่อนๆแล้วนี่
ครับ เอาคันบ่มีไข่เป็นสิเป็นจั่งใดแม่
มันก็เป็นท้องบ่ตึงปานใดค่ะนี่ไข่อ่อนๆแล้วนี่
ครับนี่นะครับก็สิลักษณะของไข่บ่ครับแม่นี่ไหม
ค่ะเริ่มนี่ๆๆที่สิบ่ได้ไข่นี่
อ๋อ เอาบัดนี้ผมสงสัย แต่ตัวผู้มันเป็นจั่งใดคะนี่
ตัวผู้ตัวน้อยๆส่ำนี้ค่ะ เนี่ยเบิ่งง่าย
ความแตกต่างนะครับตัวผู้นี่สิตัวน้อยเอาคันตัวแม่ตัวน้อยได้บ่
ๆจ้า ก็บางตัวแต่ว่ามันก็ก้นบ่แหลมคักนี่
คัน อ๋อ
นี่ตัวผู้
ครับ เบิ่งจั่งใดครับแม่
นี่ตัวแม่ นี่ตัวผู้น้อยๆน้อยแหลม
อืม